การบวชชีพราหมณ์จะได้อานิสงส์ต่างกันหรือเหมือนกันกับการฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันอย่างไรคะ เช่นถ้าเรา ฝึกเจริญสติประจำวันทุกวันในรูปแบบวันละ 15-20 นาทีก็ไม่จำเป็นต้องไปบวชชีพราหมณ์ที่วัดไหมคะ พอดีแม่เขาอ่าน ทำนายวิบากกรรมของคนเกิดในวันต่างๆแล้วพอถึงวันที่อุ่นเกิดเขาแนะนำให้บวชชีพราหมณ์ปีละครั้งทำนองนี้ค่ะแต่คิดว่าไม่จำเป็นเพราะเราฝึกสติอยู่บ้านในทุกวันมากน้อยบ้างอยู่แล้วค่ะขอบคุณมากคืออย่างนี้ มันมีสองส่วน การบวชชีพราหมณ์เนี่ยมันได้บุญจากหนึ่งคือเรื่องของการรักษาศีลนะ ถ้าชีพราหมณ์เนี่ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเขาจะให้รักษาศีล8นะ แล้วก็8หรือมันก็10อะเนาะ แต่น่าจะ8นะผมไม่คิดว่า10นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเคยบวชช่วยบอกด้วยนะ แต่ว่า มันได้เรื่องของศีลอันนี้อันหนึ่งสองก็คือ เรื่องปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติอันนี้เห็นด้วยนะครับคือใช่การปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าจำเป็นจะต้องไปอยู่ที่วัดนะแต่เรื่องการไปรักษาศีลที่วัดมันเป็นอีกนัยยะหนึ่งเพราะว่า เขาได้เรื่องของเขาเรียกว่าเนกขัมมะบารมี คือเวลาไปอยู่วัดเนี่ยมันไม่สะดวก นะ คุณมารินีตอบมาแล้วว่า8นะขอบคุณมากครับนะ เขาคือเนกขัมมะคือมันเป็นการออกจาก กาม ออกจากกามคือออกจากความสะดวกที่เราเคยได้ เวลาเราอยู่บ้านอ่ะเรานอนฟูกหนาๆใช่ไหม อยากกินอะไรได้กินอยากกินตอนไหนได้กิน ดึกๆหิวก็ไป อะไรหยิบเปิดตู้เย็นกินอะไรเงี้ยแต่ไปอยู่บวชชีพราหมณ์ มันทำไม่ได้นะ นอนก็ไม่สบายอาบน้ำก็ไม่สบายต้องไปใช้ห้องน้ำรวมกับคนอื่นอะไรทำนองเนี้ย เพราะฉะนั้นมันก็มีความต่างกันในเรื่องนี้ถ้าถามนะแต่ในเรื่องของการฝึก เจริญสติ ก็ใช่นะเจริญสติประจำวันเนี่ยทำที่ไหนก็ได้แต่อย่าลืมนะเราอยู่ที่บ้าน มันจะมีคนสักกี่คนได้ปฏิบัติแบบว่าเดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิอะไรเป็นเวลาต่อเนื่องกันแบบว่า 4-5 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่ค่อยมีนะเพราะฉะนั้นถามว่ามัน ถ้าเอาแค่เรื่องฝึกสติใช่ไม่จำเป็นต้องไปบวชชีพราหมณ์อยู่ที่วัดก็ได้ แต่ถ้าจะเอาให้มันครบองค์ของการเป็นไปบวชชีพราหมณ์มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือต้องรักษาศีล8อยู่บ้านรักษาศีล8ได้ไหมล่ะนะ อย่านอนที่นอนสูงไปนอนพื้นซะอย่างเงี้ย จริงๆศีล8ไม่ได้ว่าต้องนอนพื้นแบบว่าแข็งๆเลยนะครับคือคุณ แค่อย่านอนที่นอนที่มันหนามาก อย่างที่นอนพวกยางพาราหนาประมาณสักนิ้ว2นิ้วเนี่ยได้นะครับได้นะไม่ได้เป็นไรแต่ถ้าแบบว่าคืบนึงขึ้นไปเนี่ยเริ่มไม่ได้ละนะ นั้นก็ ตอบทางนี้กันแล้วกันนะแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับนะ